ป้าจิตกลายเป็นแม่ม่ายในวัยเพียง ห้าสิบสอง ปี เมื่อก่อนตอนที่สามียังมีชีวิตอยู่ ทั้งคู่ต่างช่วยกันทำนาปลูกผักตามประสาชาวบ้าน แต่หลังจากที่สามีจากไป การดูแลผืนนาที่กว้างขวาง ก็ดูจะเป็นเรื่องใหญ่เกินกำลังสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียว เธอจึงตัดสินใจ ปล่อยที่นาให้คนเช่า ป้าจิตเก็บค่าเช่าเป็นข้าวเปลือก ไว้พอกินเพียงหนึ่งปากท้อง ชีวิตในแต่ละวันดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ทั้งปลูกผักสวนครัว และเข้าวัดฟังธรรม เป็นวิถีชีวิตตามประสาคนต่างจังหวัด ที่ไม่มีลูกหลานให้ต้องกังวล จนกระทั่งวันหนึ่ง หลานสาวของป้าจิตที่ไปทำงาน และมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ ได้เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน ในช่วงหยุดพักผ่อน เธอไม่ได้มาเพียงลำพัง แต่พาสามีและลูกๆอีกสองคน กลับมาด้วย รวมถึงพ่อของสามีที่ร่วมเดินทางมาในทริปนี้ พ่อของสามีเป็นชายวัยหกสิบกว่าปี เขาเพิ่งสูญเสียภรรยาไป เมื่อสองปีก่อน จึงครองตัวเป็นโสด ไม่ต่างจากป้าจิต สายตาที่พบกันครั้งแรก ระหว่างเขากับป้าจิตในวันนั้น กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง ที่จะพลิกผันชีวิตของป้าจิตไปตลอดกาล โทมัสเป็นชายวัยเกษียณที่ยังดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ บุคลิกที่ดูอบอุ่น และช่างเอาใจใส่ ทำให้ป้าจิตที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบเหงา อ้างว้างมานาน ตกหลุมพรางแห่งความใจดีนี้ ได้ไม่ยาก เขาบอกกับเธอว่าชอบคนในวัยเดียวกัน เพื่อที่จะได้ดูแลกันไปจนแก่เฒ่า การตัดสินใจคบกันในครั้งนี้ ทั้งญาติพี่น้องและหลานสาว ต่างก็เห็นดีเห็นงามด้วย เพราะอยากให้ป้าจิตมีเพื่อนคู่คิดในยามบั้นปลายชีวิต โทมัสพยายามหัดพูดภาษาไทย เพื่อสื่อสารกับป้าจิต เขาไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาเลย ที่เธอพูดภาษาต่างประเทศไม่ได้ ความรักของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างราบรื่น ในช่วงแรก โทมัสเป็นฝ่ายเดินทางมาหาป้าจิตที่เมืองไทยบ่อยครั้ง จนกระทั่งเริ่มมีการทำเรื่องขอเอกสารอนุญาต ให้ป้าจิตไปเยี่ยมเยียนเขาที่ต่างประเทศบ้าง โทมัสดูเป็นคนรักความสงบ ไม่เที่ยวเตร่และไม่ดื่มสุรา ส่วนป้าจิตก็ทำหน้าที่ดูแลบ้านเรือน และหัดทำอาหารไทย รสชาติที่โทมัสชื่นชอบ ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมาได้สองปี แต่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส เนื่องจากโทมัสยังต้องรับเงินสวัสดิการของผู้ช่วยหลังภรรยาเสียชีวิต ซึ่งป้าจิตเองก็ยอมรับข้อตกลงนี้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ในระหว่างที่โทมัสเดินทางมาพักผ่อนที่ไทย เขาได้ชวนป้าจิตให้ลองออกไปเปิดหูเปิดตาที่เมืองพัทยาดูบ้าง และนั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่ป้าจิตจะได้ก้าวเข้าสู่เมืองแห่งแสงสีที่เธอไม่คุ้นเคย โทมัสพาป้าจิตเดินทางมาพักที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งใกล้หาดพัทยาซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยวและหาดทรายสวยงามป้าจิตดูตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเพราะในชีวิตของสาวชาวบ้านอย่างเธอไม่เคยมีโอกาสได้เห็นทะเลมาก่อนเลยสักครั้งในตอนเช้าทั้งสองจูงมือกันไปเดินเล่นริมชายหาดด้วยความสุขใจที่เปี่ยมล้นพอเข้าช่วงบ่ายโทมัสก็พาเธอไปผ่อนคลายด้วยการนวดสปาที่ร้านนวดเพื่อความสบายตัวและเมื่อตกเย็นเขาก็พาเธอไปเดินชมแสงสีตามถนนคนเดินที่มีผู้คนพลุกพล่านแสงไฟจากสถานบันเทิงหลากสีสันที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตทำให้ป้าจิตรู้สึกประหม่าในใจกับโลกใบใหม่ที่ไม่คุ้นเคยวันหนึ่งในช่วงบ่ายโทมัสชวนป้าจิตไปนวดเหมือนเช่นเคยแต่คราวนี้เธอปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าเธอไม่เคยชอบการนวดสักเท่าไหร่และคราวที่แล้วยังรู้สึกเจ็บไม่หายซึ่งโทมัสก็ยอมตามใจและออกไปนวดเพียงลำพังในวันนั้นโทมัสกลับมาถึงห้องเกือบเที่ยงคืนป้าจิตที่นั่งรอคอยยังกระวนกระวายใจมาหลายชั่วโมงแต่เมื่อเขากลับมาเขากลับทำตัวเป็นปกติและบอกกับเธอว่าหลังจากนวดเสร็จได้ไปเดินเล่นที่ชายหาดต่อจนบังเอิญเจอเพื่อนชาติเดียวกันจึงนั่งคุยกันยาวไปหน่อยซึ่งด้วยความไว้วางใจป้าจิตจึงไม่ได้ติดใจหรือว่าอะไรเขาคืนนั้นผ่านพ้นไปจนถึงรุ่งเช้าอีกวันกิจวัตรของคนทั้งคู่ยังคงเหมือนเดิมคือการไปเดินเล่นรับลมที่ชายหาดแต่พอถึงช่วงบ่ายโทมัสก็เอ่ยชวนป้าจิตไปนวดอีกครั้งซึ่งเธอก็ยังคงปฏิเสธเช่นเดิมโทมัสไม่ได้เซาซีอะไรเขาเพียงแต่เดินออกไปนวดตามปกติเพียงลำพังทิ้งให้ป้าจิตอยู่กับความเงียบเหงาในห้องพักเพียงคนเดียว คืนนั้นโทมัสกลับมาเกือบสว่างเขาให้เหตุผลกับป้าจิตสั้นๆเพียงว่าไปดื่มต่อกับเพื่อนที่พบกันในร้านนวดพูดจบเขาก็ล้มตัวลงนอนทั้งชุดเดิมโดยไม่นำพาต่อสายตาของป้าจิตที่เฝ้ารออยู่เลยแม้แต่น้อยท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนทำให้ป้าจิตวุ่นใจจนเกินระงับใจหนึ่งอยากจะปลุกเขาขึ้นมาเค้นถามให้รู้ความจริงว่าสองคืนที่หายไปนั้นเขาไปอยู่ที่ไหนกันแน่แต่เมื่อเห็นเขานอนหลับสนิทพละกำลังที่มีก็คล้ายจะสูญสิ้นเธอได้แต่ทิ้งตัวลงนอนข้างๆด้วยความอ้างว้างจับใจพลางตั้งคำถามกับตัวเองว่าการมาพัทยาครั้งนี้เธอตัดสินใจถูกหรือผิดกันแน่เมื่อสั่นเทายกโทรศัพท์ขึ้นส่งข้อความหาหลานสาวที่อยู่ต่างประเทศเพื่อระบายความทุกข์ระทมหลานสาวตอบกลับมาเพียงว่าไม่ต้องคิดมากคงไม่มีอะไรหรอกทว่าคำว่าไม่มีอะไรนั้นกลับยิ่งทำให้ในอกรู้สึกวูบโวยังบอกไม่ถูกกระทั่งช่วงบ่ายโทมัสเอ่ยปากว่าจะไปนวดอีกครั้งและชวนเธอเหมือนเช่นเคยซึ่งป้าจิตก็ปฏิเสธไปเหมือนเดิมแต่ทันทีที่แผ่นหลังของสามีลับตาไป ป้าจิตกลับตัดสินใจก้าวตามไปห่างๆ เธอตั้งใจแล้วว่าวันนี้ต้องรู้ให้กระจ่างว่าลับหลังเธอ เขาไปทำอะไรที่ไหน โทมัสเดินหายเข้าไปในร้านนวดร้านเดิม ที่เคยมากับเธอ เขาหายเข้าไปนานเกือบสามชั่วโมง โดยมีป้าจิตเฝ้ารอยังกระวนกระวาย อยู่ที่ร้านกาแฟฝั่งตรงข้าม สายตาของเธอจดจ้องอยู่ที่ประตูร้าน ไม่ยอมลับไปแม้แต่วินาทีเดียว ในที่สุด โทมัสก็ปรากฏตัว ทว่าเขากลับไม่ได้เดินออกมาเพียงลำพัง ข้างกายเขามีพนักงานนวดสาวหน้าตาสวย รุ่นราวคราวเดียวกับหลานสาวของเธอ ทั้งคู่เดินจูงมือกันกระหนุ่งกระหนิง ภาพตรงหน้าทำให้หัวใจของคนเป็นเมียหล่นวูบ ความร้อนรุ่ม พุ่งพล่านขึ้นมาอย่างสุดระงับ ป้าจิตสะกดรอยตามไปเงียบๆ จนเห็นทั้งคู่เข้าไปนั่งในร้านอาหาร กระซิบกระซาบกันอย่างมีความสุข น้ำใสๆเอ่อล้นดวงตา ของหญิงวัยกลางคน เธอไม่เคยคิดเลยว่า สามีที่เคยเชื่อใจนักหนา จะเปลี่ยนไปได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ ป้าจิตทนดูต่อไปไม่ไหว พุ่งตัวเข้าไปหาคนทั้งคู่ แล้วถามด้วยเสียงสั่นเครือ มาทานข้าวร้านนี้เหรอ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร โทมัสมีสีหน้าตื่นตกใจ แต่ก็พยายามปรับอารมณ์ให้นิ่ง พลางบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นเพียงพนักงานนวดที่เขาไปใช้บริการเท่านั้น ป้าจิตประกาศตัวทันที ว่าเธอคือภรรยาของโทมัส แต่น้องพนักงานนวดคนนั้นกลับสวนขึ้นมาด้วยสายตา และท่าทางเย้ยหยัน แต่โทมัสบอกว่าพี่เป็นแค่คู่นอน ไม่ใช่เมีย เพราะเขายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพี่ คำพูดลอยหน้าลอยตา อย่างไม่แยแสความรู้สึกใครนั้น ติดลงบนหัวใจของป้าจิตอย่างรุนแรง วินาทีนี้เธอทั้งโมโห เสียใจและเจ็บช้ำ เกินจะพรรณนา หญิงชาวบ้านที่เคยเรียบร้อยอ่อนหวาน กลับกลายเป็นผู้หญิงขี้เหวี่ยงขี้วีน เพียงเพื่อปกป้องสิทธิ์ในตัวผู้ชายที่เธอรักสุดหัวใจ โทมัสลุกขึ้น คว้าแขนน้องหมอนวดให้ลุกตาม และพากันเดินออกจากร้านอาหาร ไปในทันที ทิ้งให้ป้าจิต ยืนเคว้งคว้างเพียงลำพัง ท่ามกลางสายตาแขกเหรื่อที่มองมา ความอับอายและความผิดหวังถาโถมเข้ามาจนแทบยืนไม่อยู่ แต่สติที่ยังพอมีทำให้ป้าจิตพยายามฝืนพยุงร่างกาย เดินออกจากร้าน ด้วยก้าวเท้าที่โซเซ น้ำตาไหลรินออกมา โดยไร้เสียงสะอื้น เธอกลับมาที่โรงแรม ด้วยหวังว่าจะพบสามี แต่สิ่งที่พบกลับมีเพียงความว่างเปล่า โทมัสเก็บข้าวของส่วนตัวของเขา ไปหมดสิ้นแล้ว ป้าจิตยกโทรศัพท์ขึ้นมา กดโทรหาเขา แต่ปลายสายกลับเงียบเชียบ ไม่มีการตอบรับ ส่งข้อความไปเขาก็ไม่เปิดอ่าน ใจมันเจ็บจนเคว้งไปหมด เธอรับไม่ทันจริงๆ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คืนนั้นป้าจิตต้องนอนร้องไห้เพียงลำพัง ในห้องที่เงียบเหงา รุ่งเช้าป้าจิตพยายามโทรหาเขาอีกครั้ง แต่ทุกอย่างยังคงเงียบงัน เธอจึงโทรหาหลานสาว เพื่อเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลานสาวเมื่อรู้เรื่องก็ตกใจมาก และรับปากว่าจะลองถามโทมัสให้ หลังจากหลานสาวได้คุยกับโทมัส คำตอบที่ได้รับกลับมา คือโทมัสเจอผู้หญิงที่เขาชอบ และถูกใจมากกว่าป้าจิตแล้ว ซึ่งก็คือน้องหมอนวดคนนั้นนั่นเอง ร่างของป้าจิตทรุดตัวนั่งลงกับพื้นห้อง อย่างคนหมดแรง น้ำตาไหลพราก ภาพเก่าๆฉายวนซ้ำ ในหัวมีแต่ภาพผู้ชาย ที่พร่ำบอกว่ารักเธอหมดหัวใจ จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปจนวันตาย ผู้ชายที่เคยบอกเสมอว่า ชอบผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน ชอบความเป็นธรรมชาติ แบบที่เธอเป็น แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจ เลือกเดินไปกับผู้หญิงที่อายุอ่อนกว่าคราวลูก ทิ้งเธอไว้ในโรงแรมเพียงลำพัง อย่างเลือดเย็น ไม่มีแม้แต่คำลา หรือเหตุผลที่พอจะทำให้รู้สึกว่าเขายังมีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่บ้าง ป้าจิตหยิบตั๋วเครื่องบินออกมาดู ด้วยมืออันสั่นเทา เหลือเวลาอีกเกือบเดือน ถึงจะครบกำหนดกลับบ้าน เธอกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรดี จะกลับบ้านหรือจะอยู่ที่นี่ต่อไป จนกว่าจะถึงวันเดินทาง คำลวงจากเขาทำให้ผู้หญิงที่เคยใช้ชีวิตอย่างสงบ อยู่กับธรรมชาติ ต้องมานั่งจมกองน้ำตาอยู่ที่นี่ พัทยา เมืองที่ไม่เคยหลับไหล